อ่ะครับผม อ่ามาพบกับอาจารย์เกรียงเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่หยุดยาวสงกรานต์ไปนานนะครับ อ่าวันนี้อาจารย์ก็ได้อ่ะไปทำบุญ อ่าทานบารมีไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทานบารมีเกี่ยวกับเหรียญ XRP บ้างนะครับ อ่าช่วงนี้ขอเป็นเหรียญ XRP ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเหรียญอื่นถ้ายังไงก็ ให้ เอฟ ซี หรือลูกศิษย์ ติดตามได้นะครับ หรือว่าโพสต์ พิมพ์มาบอกได้ว่าจะอยากทราบเหรียญไหนนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์ราคานะฮะทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับ แต่ตัวนี้อาจะเป็นเหรียญ XRP นะครับเนี่ย XRP มีลูกศิษย์ถามมาว่าจะ เดือนพฤษภาเนี่ยเราควรสะสม ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่อาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าสะสมได้ทุกราคาตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบดอลลาร์นะฮะอันนี้สำหรับอันนี้คือสำหรับอาจารย์นะครับสำหรับอาจารย์เดี๋ยวส่วนกรณีลูกศิษย์ที่เทรดสั้นก็เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า จะไปถึงที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ในส่วน XRP เนี่ยก็คือถ้าเกิดระยะสั้นนะครับระยะสั้น เราก็ตอนนี้น่าจะเป็น ช่วงสะสมนะครับนี่สังเกตกราฟเดี๋ยวจะขยายกราฟให้ดูนะครับ อันนี้เป็นช่วงสะสมเลยนะครับตัวนี้นะฮะที่เห็นชัดเจน นะครับ คือตัวนี้นะฮะ เนี่ยนี่คือแนวรับนะฮะแนวรับชัดเจนเลยตรงคือจุดนี้นะครับเนี่ยจุดนี้ จุดเส้นสีเขียวนี่คือจุดแนวรับชัดเจนนะครับ เราสามารถที่จะซื้อได้ในช่วงนี้นะฮะ ถ้าเกิด เทรดสั้นนะถ้าเกิดเทรดสั้น เราก็สามารถที่จะ ซื้อแล้วก็ขายในจุด ซื้อจุด ต่ำสุดแล้วมาขายจุดสูงสุดตรงนี้ได้นะครับก็คือตรง สองจุดเก้า ดอลลาร์นะครับก็คือ กราฟลงมาประมาณนี้ปุ๊บเราก็เด้งขึ้นตรงนี้ เราก็ซื้อได้จุดนี้นะฮะช่วงราคา หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก จนถึง อ่า หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนี่ก็ซื้อได้นะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็ ระยะสั้นก็ขายที่ สองจุดเก้า อันนี้คือเล่นเทรดสั้นๆหนักๆนะครับกรณีที่มัดหนักๆเทรดสั้นๆแล้วแต่ตอนนี้น่าจะเป็นขาลงอยู่นะครับน่าจะเป็นแนว นึงก็ลงอยู่ลงให้เราเก็บอยู่ตอนนี้น่าจะ แนวโน้มน่าจะลงมาอยู่นี่ประมาณนี้นะครับ น่าจะมารับที่ หนึ่งจุดแปด นะฮะ หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์นี่ซื้อได้ ตรงนี้นะฮะเนี่ยสามารถซื้อได้ช่วงนี้นะฮะถ้าไม่ลงมาก็สามารถช่วงนี้ก็ซื้อได้หมดนะฮะกรณีถ้าเป็นอาจารย์ก็ซื้อได้ทุกราคาครับ นี่ครับ นัยสำคัญนี่ตอนแรกตอนแรกแตะเส้นนี้นะครับนี่นี่คือแนวแนวรับสำคัญเลยทะลุออกมาทะลุออกมาได้ ทะลุตรงเส้นนี้ลงมาได้ก็จะเป็นเส้นเนี่ยตรงนี้มาแตะ รับราคาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เด้งขึ้นนะฮะ อันนี้กรณีต้องแปลว่ามีคนเนี่ยอยู่เส้นสีเขียวเนี่ยมีคนซื้อ มีคนตั้งราคานี้เยอะมากนะราคาที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหก เฮ้ย หนึ่งจุดหก มากนะฮะเนี่ยช่วงเนี้ย ที่ หนึ่งจุดหก มีคนตั้งราคาไว้เยอะนะครับตรงนี้ เนี่ยก็ถือว่าถ้าเกิดลูกศิษย์จะเทรดสั้นนะครับ ก็มามารับที่ หนึ่งจุดหก ได้นะฮะตั้งแต่ หนึ่งจุดหก ขึ้นไปนะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ดอลลาร์อย่างนี้ได้นะครับเราคือเทรดสั้นเนาะหรือไม่ก็ซื้อ หนึ่งจุดหก ดอลลาร์แล้วก็เทขายที่ หนึ่งจุดเก้า อย่างนี้ก็ได้กรณีที่สั้นมากๆนะแต่อาจารย์ก็จะ ไม่ไม่ไม่สั้นนะไม่ไม่ชอบสั้นนะถ้าลงมาก็ซื้อทุกแล้วก็สะสมทุกราคานะเป็นคนชอบเหรียญ XRP ก็ซื้อทุกราคาอันนี้ไม่มีผิดมีถูกครับอาจารย์ก็ตีเส้น trend line ให้ดูละ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือกราฟมันกราฟ week นะฮะอันนี้ให้ดูกราฟ week รายสัปดาห์ กรณีคนที่แบบอยากหาและแบบดูเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปก็สามารถดูได้นะครับ ราคาคงไม่หลุดมาต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับประมาณนี้นะฮะรับนะรับสุดท้าย หนึ่งจุดห้า นะฮะ ช่วงนี้นะครับ มันกลายเป็น อ่าขึ้นหนึ่ง สองอันนี้เป็นขึ้นสองนะ สามไปที่ห้าดอลลาร์นะฮะสี่ แล้วก็อ่า ห้าขึ้นที่แปดดอลลาร์ได้นะครับ อาจจะเป็นกรณีนี้นี่คือ วิเคราะห์ดูนะครับ ว่าจะเป็นตามนี้ไหมนะครับ เป็นแนวเป็นการวิเคราะห์ระยะสั้นเนาะเป็นดูแนวโน้มระยะสั้นว่าจะไปถึงที่ห้าดอลลาร์เมื่อไหร่แต่ถ้าอาจารย์ดูแล้วนี่น่าจะ ห้าดอลลาร์น่าจะได้นะฮะน่าจะไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับน่าจะถึงเนาะ น่าจะถึงได้ โอเคนะครับ ขณะรอรอก็รอรอได้หลาย นะฮะนี่นะครับเมื่อช่วงที่แบบโอ้โหมีปัญหาเนาะกับเซก เนี่ยเจ็ดปีนะฮะตรงนี้นะยาวมากนะฮะสะสมมาเจ็ดปี เมื่อไหร่ที่ราคามัน <coughs> หลุดเป็นเอกฉันท์แล้วมันน่าจะขึ้น สูงไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ หรือว่าทะลุแนวเส้น trend line นี้ไปเลยถ้าทะลุเส้น trend line นี้ไปเลย นะ ก็จะไปนู่นจะถึงสิบดอลลาร์นะฮะถ้าทะลุตัวนี้ไปได้ trend line ตัวนี้ไปได้นะครับทะลุยอดไปถึงยอดเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยอันนี้ตอนนี้ถึงจะเจ็ดปีนะครับตัวนี้ถึงจะอยู่ได้นะครับ โอ้โหถ้าเกิดขึ้นนี่ก็จะทั้งสิบ สิบดอลลาร์นี้ น่าจะดูก่อนนะครับว่าจะถึงที่เท่าไหร่เนาะดูดูจาก แนวโน้มของ ของ ราคาจะไปที่ทางไหนนะอันนี้ระยะสั้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถปลอดภัยนะครับน่าจะเป็นเหรียญที่โอเคพอปลอดภัยได้นะฮะตัวนี้นะแนวต้านคือจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ สามจุดสี่ ดอลลาร์นะครับ สามจุดสี่ ดอลลาร์นี่คือจุดสูงสุดทำทำ all high ไว้นะอันนี้อันนี้ตอนนี้คือราคาก็มาเช็คอยู่ตรงนี้ครับหนึ่ง อยู่ที่สองดอลลาร์นะฮะสองดอลลาร์กว่าๆนะฮะอยู่ตรงนี้ นะไม่ไม่น่าต่ำไปเกินตรงตรงนี้ครับไม่ไม่เกินน่าเกิน หนึ่งจุดห้า นะฮะ หรือไม่ก็ถ้าตกสุดขีดก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ได้นะครับตัวนี้ นะครับเราก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปเนาะว่าจะ ขึ้นไปได้ถึงที่เท่าไหร่นะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับเดี๋ยวยังไง อี พี นี้ก็จบ ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ